ว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเป็นมาอย่างไร กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านเป็นมนุษย์อจินไตยอย่างไรเนี่ย เป็นสิ่งที่ เรานึกไม่ถึงว่าจะมีอย่างนี้ในโลก แต่ก็มีไปแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนทีเดียว ใน ทุกๆกัปหรือเกือบทุกกัปนะจ๊ะ บางกัปก็เป็นสุญญกัป ไม่มีการมาบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราต้องศึกษาไว้ เพื่อที่ว่า เราจะได้ เกิดความปลื้มปิติ แล้วก็ชื่นชมในพระองค์นั่น ความปลื้มปิติตรงนี้จะทำให้เราขวนขวายที่จะศึกษาคำสอนของท่าน ว่าท่านตรัสรู้อะไร ท่านสอนอะไรบ้าง และสิ่งที่ท่านสอนเป็นประโยชน์กับเรา อย่างไรนี่นะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะได้ ปฏิบัติตามคำสอนแล้วก็ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย วันนี้เป็นวันพระเดี๋ยวเรามาศึกษาพุทธประวัติในตอนต่อไปเลย ท่านเป็นบุคคลมหัศจรรย์อจินไตย แล้วก็ดูเหมือน ว่า บุคคลเช่นท่านกัปหนึ่งนี่มีไม่มากไม่เคยเกิน5พระองค์ แปลว่าโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปครั้งหนึ่งเนี่ย มีอย่างพระองค์แค่5อย่างมาก นี่นะจ๊ะ อย่างน้อยก็หนึ่ง บางกัปก็ไม่มี โลกใครสร้างก็ไม่ทราบแต่ว่าเกิดขึ้นมาหลายครั้ง แล้วก็มันน่าแปลกใจว่า ทำไมเนี่ย ท่านเลือกที่ ออกแบบชีวิตของท่าน หรือเลือกที่จะเป็นเนี่ยอย่างเดียวอย่างแน่วแน่ถึง20 อสงไขยแสนมหากัป ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางหรือชั้นสูงก็ตาม แน่วแน่ว่า จะ เป็นอย่างนี้ จะปฏิบัติภารกิจตรงนี้ คือการเป็นพระบรมครู ถ้าพูดง่ายๆคือต้องการเป็นครูแหละ ผู้ให้แสงสว่าง ต่อโลก ท่านอยากจะค้นพบ ความรู้ที่จะทำให้ดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้โดยพระองค์เอง คือถ้าค้นในตัวเองนี่มันปิติและภาคภูมิใจแล้วมันมั่นใจเนี่ย คือจะไปฟังคนอื่นมาเนี่ยมัน มันยังมีข้อสงสัยอะไรเยอะแยะ แต่ถ้าค้นพบด้วยตัวเองมันปลื้มนะ มันมีปิติ เราได้ ค้นได้ มาเพื่อสอนตัวเองจนกระทั่งปฏิบัติแล้วได้ผลคือหลุดพ้นจากทุกข์ และยังมีพระมหากรุณาเนี่ย ว่าเรารู้แล้วเห็นแล้วพ้นแล้ว ก็จะเอาความรู้โน้ตฮาวนี้ มาถ่ายทอดให้กับมนุษย์และเทวดา แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่นะจ๊ะไม่ปิดบังอำพรางเลย ไม่บอกขยักขย่อนบอกให้หายสงสัย ให้ซักได้ถามได้ จนกว่าจะหายสงสัย จะหายสงสัยด้วยวิธีการใดก็ให้ถาม แล้วท่านก็ตอบ คำถาม ในทุกๆคำถาม แม้วันสุดท้ายของชีวิต ที่จะดับขันธปรินิพพานก็ยังทำหน้าที่เป็นพระบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่จะหัวใจท่านนี่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินทีเดียว อยากเป็นครูนี่นะจ๊ะ ครู ผู้ให้แสงสว่าง แน่วแน่ที่จะเป็นผู้ให้แสงสว่าง และก็มีแต่ความปิติและภาคภูมิใจมีความสุขสนุกสนานกับการเป็นครูเป็นผู้ให้แสงสว่าง ในทุกชาติเลย แม้ในชาติเดียวกันเนี่ย ก็มีความคิดอยากจะเป็นอย่างนี้ตลอดชาติไม่ขยักขย่อนเหมือนครูบางคน บางวันอยากเป็นบางวันไม่อยากเป็น น้อยเนื้อต่ำใจ อะไรต่างๆหาว่าอาชีพครูคือหมดหนทางจะไปแล้วจึงมาเป็นครู แล้วทำไมคิดอย่างนั้นนะเนาะ ไม่น่าเลยไม่น่านะ แปลว่าไม่เข้าใจเนี่ย แต่ท่านได้เข้าใจ ครูเท่านั้นที่จะได้รับการเคารพกราบไหว้บูชา ในทุกสถานที่ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่กระทั่ง ละจากโลกนี้ไปแล้ว มีอาชีพเดียวเท่านั้นแหละคือครู นักมวยในเวลาจะต่อยกันยังต้อง ไหว้ครูนะ มันน่าลองนึกดูสิ เราไปเรียนรู้วิชาอะไรคิดดูสินะ ยังไม่มีการไหว้เลยเนี่ยแต่นี่ไหว้ครูเพราะนั้นครูนี่เป็นเรื่องดีสำคัญทีเดียวพระบรมครูของเรานี่ ถ้าเป็นครูของมนุษย์และเทวดาด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นพระองค์เดียวนะ เนี่ยในยุคของท่านเนี่ย ผ่านมา 2,500 กว่าปีนี้ ยังไม่มีใครเป็นครูของมนุษย์และเทวดา เห็นมีแต่ไปไหว้เทวดากันแต่นี่เทวดามาไหว้ท่าน มีพุทธกิจอยู่ข้อหนึ่ง ที่เป็นครูไอโกะ ตัวเล็กๆก็อยากเป็นครูแล้ว ดูเหมือนจะข้อที่4มั้ง4หรือ5จ๊ะ ที่4มั้ง ที่สั่งสอนเทวดาเดี๋ยวลองดูสินี่ เทวดาที่มาถามปัญหาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มาถามวิชาชีพนะ <laughs> ว่าจะทำมาหากินอย่างไรเพราะชีวิตในปรโลกที่เป็นทิพย์ไม่มีการทำมาหากินไม่มีการทำมาค้าขาย ไม่มีการหว่านการทำเกษตรกรรมแรงต่างไม่มี นี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเทวดามาถามไม่ได้มาถามวิชาชีพ แต่มาถามวิชาชีวิต ที่มาถามนั่นน่ะ มาถามวิชาชีวิต พระองค์เป็นพระบรมครู ของเทวดาก็สอนวิชาชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าครูคนใดในโลกนี้เนี่ยนะ สอนวิชาชีวิตเทวดาก็ต้องมาฟัง วิชาชีวิตนี่ที่จริงมันมีอยู่แล้วในทุกๆโรงเรียนทีเดียวนะจ๊ะแต่ว่ามักจะหลีกเลี่ยง หนีมีความรู้สึกว่าต่ำต้อยในการที่จะได้เป็นครูสอนพระพุทธศาสนา พอถูกนี่โอ้นี่เราถูกกลั่นแกล้งหรือยังไงเนี่ยเขาถึงให้เรามาสอน พระพุทธศาสนาเนี่ย ที่จริงไม่ใช่เลย นั่นเรากำลังสอนวิชาชีวิต ซึ่งตกดึกกลางคืนเนี่ยเทวดาจะมาฟังนะเตรียมไม่ดีจะปลุก กระซิบข้างหูเนี่ย เทวดาสนใจทีเดียวถ้าคุณครูคนไหนสอนพุทธประวัติ สอนคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะนั้นคุณครูได้ไปคิดใหม่คิดผิดคิดใหม่ได้แต่คิดใหม่อย่าให้ผิดนะจ๊ะแล้วก็ทำให้ถูกด้วย นี่จ้ะ ไปสอนด้วยความปิติ และภาคภูมิใจว่าถือเป็นเกียรติสูงสุดและเป็นบุญของเรา ที่เราได้สอนพุทธประวัติหรือคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่นะจ๊ะเพราะนั้นคุณครูคิดใหม่ พูดใหม่ทำใหม่ ให้ถูกหลักวิชาเดี๋ยวเทวดาจะมานี่นะจ๊ะ เอาเรามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนี่คราวที่แล้วนี่ เมื่อวันที่10 สิงหาคม เราได้ เล่าเรื่องราวพุทธประวัติให้ฟัง ซึ่งตอนนั้น ท่านยังเป็นพระมหาบุรุษอยู่ ก่อนบวชก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ บวชแล้วยังไม่บรรลุธรรมก็เป็นพระมหาบุรุษ ตรัสรู้ธรรมแล้วก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามาถึงตอนที่นี่ พระมหาบุรุษมารับข้าวมัทุปายาตแล้วก็ยังไม่ทรงเสวยทันที จากนางสุชาดา นะจ๊ะ แต่เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับและถือถาดเสด็จไปยังริมฝั่งแม่น้ำ เนรัญชราเพื่อลงไปสงสนานพระวรกายนี่ พระองค์ได้เสด็จไปยังท่าน้ำชื่อว่าสุปฏิ ตะหรือเรียกง่ายๆว่า สุประดิษฐ์ ท่าสุประดิษฐ์แห่งนี้เองเป็นท่าน้ำที่ไม่ธรรมดาเลย ดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นที่สงสนามพระวรกาย ของพระโพธิสัตว์หลายแสนพระองค์ในวันที่จะตรัสรู้ ของพระมหาบุรุษทุกพระองค์ และพระมหาบุรุษทุกๆพระองค์นั้นมีพุทธลักษณะเหมือนกัน คือถ้าเอามาเรียงกันนี่นะถ้าขนาดเท่ากันละดูไม่ออกองค์ไหน ว่าทรงพระนามอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้องประกาศนาม เราตถาคต ชื่อนี้ชื่อนี้ อะไรต่างๆเพราะเหมือนกันทุกอย่างหมด ต่างแต่ขนาด ขึ้นอยู่กับยุคสมัยของมนุษย์ ที่มีอายุยืนมากหรือมาตรัสรู้ในช่วงอายุ ไขลงอายุน้อยลงกายก็เล็กลงมาตามลำดับนะจ๊ะ นี่เป็นท่าสงสนาพระวรกายเนี่ยคืออาบน้ำอาบท่าให้สดชื่น ในวันที่จะตรัสรู้นี่ เมื่อเสด็จมาถึงท่าน้ำก็ทรงวางถาดทองที่ริมฝั่ง เสด็จลงสรงน้ำชำระพระวรกายในแม่น้ำจนสบายพระทัยดีแล้วนี่ แล้วก็เมื่อนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแล้วก็เลือก ที่ที่เหมาะสม เพื่อที่จะกบฉันภัตตาหาร เสวยนะจ๊ะ เมื่อเลือกได้แล้วก็ประทับนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้าขารับแสงตะวัน วันนั้นพระชวีวันนี้จะผุดผ่องมากกว่าปกติ ปกติก็ผ่องใสอยู่แล้วนี่ก็ผ่องใส เหมือนตะวันเรืองทีเดียวนะจ๊ะ ทรงปั้นข้าวมัทุปยาตให้เป็นคำประมาณ49 ปั้นพอคำ ประมาณเท่าเจ้าตาลใครเคยเห็นเจ้าตาลไหม จากนั้นก็เสวยข้าวมัทุปยาตทั้งหมดโอ้ไม่ธรรมดานะ เจ้า ก็ปั้นละวันน่ะ เพราะว่าพระองค์ได้ดำรงพระชนอยู่ได้โดยไม่ต้องเสวยพระกายอาหารอื่นเลย อีก7 สัปดาห์คือ49 วัน ปั้นละวัน นี่ เพราะฉะนั้นใครจะแสดง เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดดีๆอย่างน้อยต้องหน้าตาอย่างนี้อย่างน้อยนะ อย่างน้อยต้องอย่างนี้ ไม่ใช่ อย่างน้อย พ้องท่านนี่อย่างมาก ดีกว่านี้เยอะ ที่เด็กแต่ใครยังไม่ถึงขนาดนี้นี่นะ ครูผู้ใหญ่ว่าเมื่อมีความตั้งใจจะเป็นพระเอกอย่างนี้นะแสดงเป็นท่านแล้วก็ ให้ สร้างบารมีอาจจะเริ่มที่โมดุลก่อนก็ได้นะจ๊ะแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ได้กายมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ แล้วก็สร้างให้สม่ำเสมอต่อเนื่องเลย20 อสงไขยแสนมหากัป ตอนนั้นแหละ นะจ๊ะตอนนั้นไม่ต้องแสดงเลย แต่ท่านเป็นเลยจะแสดงอย่างเดียวคือแสดงธรรม นี่จ้ะคือนำธรรมะมาแสดง แสดงคือชี้แจง ให้ทราบให้เข้าใจ เพื่อทำลายความสงสัยและความไม่รู้ ในใจของมนุษย์และเทวดาให้หมดสิ้นไป นอกจากจะไม่เสวยพระกายอาหารใน7 สัปดาห์นั้นในช่วงที่ตรัสรู้ธรรมแล้วก็กำลังเสวยวิมุตติสุขนะจ๊ะ กำลังทบทวน การตรัสรู้ธรรมเนี่ย พระองค์ยังไม่สงสนามพระวรกาย คือไม่ได้ลุกจากที่เลย ไม่ได้ไปขับถ่ายไม่ได้ไป ชำระพระโอษฐ์บ้วนปากหรือทำอะไรทั้งสิ้นเลย ตรวจตาอยู่ใน พระสมาบัติของท่านนั่นแหละ ที่ท่านบรรลุธรรมที่ท่านบรรลุวิโมกขธรรมนั้น นี่เล่าถึงหมายถึงว่า ในช่วงนั้นนะจ๊ะ ทีนี้มาถึงตอนที่ท่านเสวยข้าวมธุปายาสจนหมด49ก้อนแล้ว ก็หยิบถาดนั้นขึ้นมาอธิษฐานจิตเสี่ยงพระบารมีว่า ถ้าเราจะได้ตรัสรู้ธรรมในวันนี้ขอให้ถาดทองใบนี้ จงลอยทวนกระแสน้ำไปเลย ไม่ต้องติดเทอร์โบเลยให้ไปด้วยกำลังบารมี ให้เห็นเป็นเหตุอัศจรรย์ ได้เป็นกำลังใจ และปลื้มปิติใจนะจ๊ะ แต่ถ้าจะไม่ได้สำเร็จดังประสงค์ก็ขอให้ถาดใบนี้ล่องลอยไปตามกระแสจนเถิด และจึงปล่อยมือลอยถาดนั้นไป นี่ ใครจะอธิษฐานก็ต้องให้มีพุทธลักษณะอย่างน้อยอย่างนี้นะ ต้องมีนี่ จอมกระหม่อมอย่างนี้นะ ซึ่งก็เป็นกะโหลกศีรษะนี่แหละ เป็นลักษณะพิเศษ แล้วก็มีนี่เส้นประสกหรือเส้นผม คดเวียนเป็นทักษิณาวัตรเรียงรายอย่างเป็นระเบียบผลพระเศียรท่าน แต่ยังไม่มีอย่างนี้นะอย่าเพิ่ง ให้เก็บเอาไว้ก่อน นี่นะจ๊ะแล้วมาจบตอนนี้ เมื่อคราวที่ผ่านมาใช่ไหมจ๊ะนี่ตอนต่อไปวันนี้ <laughs> ตอนต่อไปวันนี้ก็คือบันทึกบนแผ่นศิลาจ้ะ เมื่อคืนนี้ปลารภว่าจะถวายพุทธรูปหน้าตัก3 ฟุต 90 เซน ที่ประเทศศรีลังกานะ มอบให้ ท่านประธานาธิบดี ศรีลังกาเอาไปถวายตามวัดต่างๆมีอยู่แค่100 องค์ โอ้แค่ปลารภก็ยังไม่ ได้เปิดจอง ก็เกือบจะหมดแล้วเนี่ย จะมีการจารึกชื่อซะด้วย ติดตั้งฐาน ก็ถามว่า แล้วจะจองยังไงเนี่ย ก็เอาแค่วันลำพึงก่อนปลารภก่อนแต่มันก็เกือบจะหมดแล้วนะ โอ้ทำไมเร็วเนาะ คงชอบสร้างพระแล้วองค์ใหญ่ๆเราก็ไม่ค่อยจะ ได้สร้างกันโอ้ยนี่ สวยสวย สง่างามทีเดียว ถ้าไปแล้วก็จะ เป็นที่กราบไหว้ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายอานิสงส์นี่ไม่ต้องแรงกันเลยเนี่ยเรามาฟังตรงนี้ก่อนเถอะ ด้วยอานุภาพพระบารมีของพระมหาบุรุษ เหตุการณ์อัศจรรย์ได้บังเกิดขึ้นต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์จริงๆนั่นก็คือ ถาดทองคำได้ลอยทวนกระแสน้ำแล้วลอยลัดตรงไปที่กลางแม่น้ำเลย เห็นไหมจ๊ะ ด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมีของพระองค์ พระองค์เวลาทำบุญท่านจะทำสวนกระแสนะ ไม่ว่า เหตุการณ์ โลกจะเป็นอย่างไร เศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงเนี่ยท่านสร้างบารมีท่านไปเรื่อยๆสวนกระแสนี่ลองฟังดูสิ ท่านจะมีกำลังใจในการสร้างบารมีในทุกชาติเลย นะจ๊ะ จะสวนกระแสหมด เพราะนั้นเมื่อมีบารมีเต็มเปี่ยมเวลาเสี่ยงพระบารมีเนี่ย ก็จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ถ้าได้ให้ถาดลอยทวนน้ำ กระแสน้ำในแม่น้ำเนรัญชราในช่วงนั้น เชี่ยวกรากพอสมควร แต่ว่าถาดเนี่ย เหมือนติดเทอร์โบเลยเนี่ย สวนลอยขึ้นไปได้อย่างมหัศจรรย์ ถ้าเป็นเราก็ยิ่งปลื้มทีเดียวนะ นะครับ สิ่งที่เราเสี่ยงด้วยถาดที่ไม่ได้มีชีวิตชีวาเนี่ยไม่ได้มีจิตวิญญาณ แต่สามารถลอยไปได้แปลว่าวันนี้บารมีของเราเต็มเปี่ยม แล้ววันนี้เป็นวันเพ็ญซะด้วย เราต้องได้ตรัสรู้ธรรมอย่างแน่นอน ปิติใช่ไหมจ๊ะ และถาดนั้นนี่มีวิญญาณโอ้ไม่ธรรมดานะจ๊ะที่ลอยทวนกระแสน้ำไป และยังมีความมหัศจรรย์อีก เรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดทั้งเรื่องนี่ล้วนแต่เป็นอจินไตยทั้งสิ้น คือเรา ดูด้วยพิจารณาในด้วยดวงปัญญาของเราซึ่งมีขอบเขตจำกัด มันเหลือเชื่อ แต่มันก็เป็นความจริงไปแล้ว เพราะว่าไอ้แม้ตั้งแต่กลางทะเลเนี่ยท่านก็เป็นมนุษย์อจินไตย จะตายอยู่แล้วพูดภาษาชาวบ้านแต่ยังตั้งความปรารถนาจะเป็นพระบรมครูนี่ก็ไม่ธรรมดา ลำพังก็จะแย่มีบนบ่ายังแบกมารดา แต่คิดออกว่าจะเป็นพระบรมครูนะอัศจรรย์ตั้งแต่ตอนนั้น เพราะนั้นการที่ประสูติแล้วเดินได้นี่เรื่องปกติ หรือประสูติแล้วพูดได้ ก็ก่อนหน้าตอนที่บารมียังไม่เต็มเปี่ยมก็พูดได้แล้ว ฟันเต็มแล้วในปาก พูดมาได้แล้ว เป็นเรื่องอจินไตยทั้งสิ้นเลยเพราะนั้นของอะไรที่เนื่องกับพระองค์ท่าน เป็นสิ่งที่อจินไตยทั้งสิ้นเพราะท่านทำบุญอย่างอจินไตยนะจ๊ะ ตั้งแต่ตัดพระเมาลีโยนขึ้นไปอ้าวแวบหายไปเลย พระอินทร์มารับไปมั่ง อะไรต่างๆเหล่านี้ นี่เป็นเรื่องจริงนะจ๊ะเป็นเรื่องจริงแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเป็นเรื่องจริง ทำงี้สิทำง่ายๆ ทำแบบไม่ต้องทำอะไร แค่นั่งหลับตาแล้วทำเฉยๆเนี่ย ทำใจให้หยุดหยุดนิ่งๆอย่างเดียวนะจ๊ะ ให้หยุดนิ่งอย่างเดียว จนไปถึงจุด ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เข้าถึงไตรสรณาคมถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ที่มีอยู่ภายในตัวของเราและของทุกคนในโลก กระทั่งเกิดธรรมจักขุ แล้วก็ญาณทัศนะ ตอนนั้นเราจะศึกษาอะไรก็ได้วิชามันจะเกิดขึ้น นะจ๊ะ วิชามันจะเกิดขึ้นปุเพนิวาสานุสติญาณหรือจิตตูปปาติญาณอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น มันจะบังเกิดขึ้น นั่นแหละจ้ะ แล้วเราก็จะไปศึกษาได้เลย เพราะตอนนั้นไม่ใช่เป็นการเห็นด้วยตามนุษย์ แล้ว เลยความนึกคิด คือไปอยู่ในแหล่งของ สถานที่ที่ปลอดความคิดไม่มีความคิดเลย เป็นความรู้ที่เกิดจากความไม่คิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวโลกไม่เข้าใจหรอก เพราะเขาจะเข้าใจว่าต้องคิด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 จะทำอะไรต่างๆต้องคิดจึงจะรู้ อันนั้นในระดับกลางๆเท่านั้นที่เป็นนักคิดนะจ๊ะแต่ระดับนักไปคิดนั้นสูงสุด คือคิดจนกะโหลกบานสติเพื่อนก็ไม่ได้บรรลุวิโมกขธรรมเนี่ย ให้ทำเฉยๆ แล้วบรรลุได้แล้วหลังจากนั้นเราศึกษาได้เลยมันเรื่องจริงไหมตั้งแต่นี่ พอถาดลอยทวนน้ำกันมาแล้วถึงกลางแม่น้ำนะจ๊ะ ลอยไปได้ไกลตั้ง80 ศอก4 ศอกเป็น1 วาก็แปลว่า20 วา วาละ2 เมตรก็40 เมตร จ้ะ ถาดนี่ไม่ใช่ลอยต่อหน้า 2-3 ทีแล้วจมนะ ลอย <laughs> ทวนไปถึง40 เมตร80 ศอก ลอยทวนไปเรื่อยๆเลย เรียกว่า มองจนเพลินเลยปิติไปถึง80 ศอก ถ้าศอกเดียวยังฟลุกนะ <laughs> สองศอกมันยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัด มันยังไม่แน่ใจ8 ศอก แต่นี่80 ศอก อย่างนี้ใช่เลยใช่ไหมจ๊ะนี่จ้ะ แล้วถาดนั้นก็จมลงตรงบริเวณน้ำวน จะไปถึงภพของนาคราช ชื่อกาลนาคราช ผิวก็จะ ผิว ใส่เสื้อสีดำผิวกายผิว อะไรล่ะเกล็ดนี่ ดำกาลนาคราช นี่ เรื่อง พญานาคนี่เราศึกษากันมาตลอดแล้ว ที่ลำน้ำโขงนี่ไง นั่นนะจ๊ะทุกปีเลย แล้วเราก็ <laughs> ไปตรงนั้นนะแต่ทั้งที่เราไปนะพญานาคอาย แล้วไปพ่นบั้งไฟที่อื่น แต่พอเรากลับนะ มา เราจะมาในวันหล่อ หลวงปู่อะไรอย่างเงี้ยหรือวันบุญพิเศษ มาชดเชย ว่าทำความผิด ที่ไม่ได้มาในวันที่พวกเราไป เกรงบารมีเพราะพวกเราแต่ละคนมีบุญมาก ดวงบุญใหญ่ตัวแล้วกำลังปิติ เพราะที่ไปเกิดเป็นนาคนี่มีทั้งบุญทั้งบาปนะ ถึงเป็นกึ่งทิพย์กึ่งสัตว์เดรัจฉานแดงนาง นี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ก็มีทั้งบุญทั้งบาปแหละที่ไปเกิดอยู่ที่ตรงนั้น นี่เราไม่ได้ทบทวนกันมานานแล้วนะ <laughs> เคยได้ยินบ้างไหม เรือฟังอีกที <laughs> นี่ถาดทองลอยทวนกระแสน้ำอีก80 ศอก แล้วก็จมลงที่น้ำบนบริเวณหนึ่งในแม่น้ำนะจ๊ะจะไปถึงภพของการนาคราช นี่พระอรรถกถาจารย์ก็ได้ กล่าวไว้ว่า ถาดนั้นได้ไปกระทบกับถาดเครื่องบริโภคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระองค์ก่อน นี่พระอรรถกถาจารย์นั้นว่านะจ๊ะ คือของพระกกุสันโธพระโกนาคมนะพระกัสสปะ กระทบดังคลิกหนึ่งแล้วก็ได้ไปวางกรองอยู่ใต้ถาดเหล่านั้น ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อว่า ถาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมาถึงพระองค์หนึ่ง ก็เป็น หนึ่งพุทธันดร ถ้าสามพระองค์ก็สามพุทธันดร ยังอยู่ นี่จะมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันเพิ่มเติม แต่ว่าตอนนี้เราแค่ยึดหลักพระอรรถกถาจารย์ไปก่อน มานี่แล้วซ้อนกันเลย กระทบดังกลิก การนาคราชนี่ผู้มีผิวกาย ผิวหมึก นี่ นะจ๊ะ ไม่งั้นจะชื่อว่าการะได้ไง นาคราช กำลังหลับฝันดี คงไปนอนแถวนั้นนะ นอนเฝ้า ครั้นเสียงกระทบถาดดังขึ้นก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น หูไวนะ หรือเป็นเรื่องของบุญบันดาล แล้วก็ลำพึงว่าโอ้ ราวกับเมื่อวานนี้นะคือราวกับว่า พระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้น องค์หนึ่งไปแล้วเมื่อวานนี้คล้ายๆอย่างนั้นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะวันนี้ยังทรงอุบัติขึ้นอีกองค์หนึ่ง ก็ไม่ได้แปลว่าการละนาคราชนอนอย่างเดียวนะ แล้วตื่นมาก็คลิกตื่นมาก็คลิกก็ไม่ใช่อย่างนั้น พอดีนอน นอนหลับ สักตื่นงีบนึงเนี่ย แล้วก็พอดีบุญบันดาลถาดมาคลิก อย่างนั้นนี่นะจ๊ะ จึงได้ลุกขึ้นยืนกล่าวสรรเสริญพุทธคุณในจิตเลื่อมใส นี่จ้ะ นี่กล่าวพุทธคุณ คือมีความรู้สึก คล้ายๆกับว่า เพราะว่า พวกนาคนี่อายุยืนนะ ยืนเป็นพุทธันดร ก็มี แต่นี่ สามพุทธันดรต้องศึกษากันต่อ นะ ต้องศึกษาเพราะบางทีเป็นกับก็มีหรือหลายๆพุทธันดร ในเรื่องของวิบากกรรมและกฎแห่งกรรมมันซับซ้อน เป็นกฎที่ใครหลีกเลี่ยงไม่ได้และ ต้องศึกษาไม่ใช่ควรศึกษานะต้องศึกษาต้องเรียนรู้ และเกี่ยวกับเรื่องภพภูมิอะไรต่างๆนี้ เราสามารถศึกษาเรียนรู้กันได้นะ ด้วยพระรัตนตรัยในตัวเนี่ย เมื่อเข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะแล้ว หรือเข้าถึงพระธรรมกายแล้วเนี่ย มันจะมี อุปกรณ์ในการศึกษาคือธรรมจักขุกับญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ แค่เรา คลิก หาภาพหาเรื่องราวเหล่านั้นได้ เสิร์ชหาภาพได้ ความเป็นมาอะไรอย่างไร ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ แต่ทำไม่ได้เพราะไม่ได้ทำ นี่นะจ๊ะ ทำก็ ง่ายที่สุดไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้คือไม่ต้องทำอะไรเลย ให้หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย หยุดใจนิ่งๆนั่นแหละ นี่จ้ะ นี่ภาพก็ นันกาลนาคราชลำพึง นี่ได้สวดสรรเสริญพุทธคุณไปแล้ว ทีนี้ก็ ตัดมาบนฝั่ง ส่วนพระมหาบุรุษ เมื่อเห็นว่าถาด ทองลอยทวนกระแสน้ำสมดังคำอธิษฐานไว้ดังนั้น ก็เกิดปีติโสมนัส ทำให้ทรงมั่นพระทัยเพิ่มอีกเป็นทัพทวี อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ว่าเห็นเหตุอัศจรรย์ด้วยสายตาของพระองค์เองอย่างนี้ หรือของใครก็ตามสมมติของเราเนี่ย มันน่ามหัศจรรย์ทีเดียว ไอเหตุการณ์เหล่านี้นี่ บุญนี่ก็เป็นอจินไตยแล้ววิชาต่างๆก็เป็นอจินไตยนะ วิทยาธรนี่เขาก็มีนะ ปิดทองเสานะเสาเนี่ย ใช้ นาทีเงี้ย ทั้งเสา ไอ้ของเราก็จะปิดได้ทั้งเสาดิ นานนะ เนี่ยเอาไว้เสาที่จะไปประดิษฐานที่ มันเกิด